สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมป๊อกบ้านปูน Official อีกครั้งหนึ่งครับกับเส้นสายของ YouTube Channel นะครับก็ตอนนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ กด Subscribe ให้ผมตอนนี้ยอดคน sub 16,000 กว่าๆแล้วนะครับก็สำหรับช่องผมก็ไม่ได้ช่องใหญ่โตอะไรก็พยายามที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับรถต่างๆไปเรื่อยๆนะครับคนติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะก็ไม่ต้องรีบก้าวกระโดดมากนักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขอให้มันได้นะมีผู้ติดตามมากขึ้นนะครับ
ดีจริงครับของเขาดีจริงๆครับ
<laughs> ครับพี่ขอบคุณครับพี่นะมีพี่ชายแวะเดินผ่านมานะ <laughs> นะประมาณนี้แล้วกันสำหรับช่องของผมนะครับต้องขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะฮะที่ทุกคนที่ก็ติดตามเนี่ยคือมันชอบดูรถจริงๆนะชอบเกี่ยวกับการนำเสนอของผมจริงๆต้องขอบคุณจริงๆนะครับก็นะไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากคำว่าขอบคุณมากๆนะครับและรถคลิปนี้ครับก็เป็นรถ125ไฟเลี้ยวบังลมอีกหนึ่งคันที่ต้องบอกว่าอะไรเทพเทพเทพนะฮะคันนี้เป็นของช่างจ้อยลาดพร้าวอีกคันหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่า มีหลายคันมากเลยรถช่างจ้อยและแต่ละคันเนี่ยค่อนข้างที่จะ อะไหล่แบรนด์เนมเยอะนะครับคันนี้เป็นหนึ่งคันที่อยากนำเสนอนะ เพราะว่าไม่ถ่ายไม่ได้จริงๆมันมี signature หรือว่าตัวไฮไลท์สำคัญของรถคันนี้เนี่ยซึ่งมีแค่2คันในประเทศไทยที่ใส่นะครับก็เดี๋ยวจะไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไรอย่างที่ผมบอกนะครับตัวไหนที่มีแค่2คันที่ใส่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นกล้าการันตีครับเพราะว่าคนเอาเข้ามาก็เอามาแค่2อันนะครับแต่อาจจะมีเพิ่มมาอีกหรือเปล่า ไม่รู้แต่ณเวลานี้ไอตัวที่บอกเนี่ยมีแค่2อันในประเทศไทยและอยู่ที่เขาหมดเลยจ้อยลาดพร้าวไปดูเลยดีกว่าครับว่ารถของจ้อยลาดพร้าวคันนี้บังลมมันจะหล่อแค่ไหน ฝากไว้ด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับทั้งจ้อยลาดพร้าวและป๊อกบ้านปูนครับผมไปดูรถกันเลยฮะ ไม่ใช่เบนซ์นะฮะ <laughs> เวฟครับผมเวฟทแนว ขอกระเคเย้ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ เป็นโฉมไฟและบังลมนะครับ เวฟหัวฉีด สีเขียวครับ เขียวเสียวแป๊บนะฮะเขียวเสียวแป๊บ นะฮะ เลี่ยมนะครับคันนี้ เลี่ยมอะไหล่แน่นนะฮะแน่นทุกจุดสะอาดจริงๆคลีนมากครับคันนี้นะฮะ นะครับ โดยรวมก็จะเป็นสภาพนี้นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ เริ่มต้นกันที่ตัวรถครับเป็นโฉมไฟเลี้ยวบังลมนะฮะ เบิกชุดสีแท้นะครับ ไมล์ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวแท้นะครับสวิงอาร์มเบิกนะครับบังโคลนชิ้นดำเบิกหมดนะครับสเตย์พักเท้าเบิกเบาะเบิกนะครับเบิกทุกอย่างไมล์เมยนะครับ เป็นรถหัวฉีดซัดมือตรงรุ่นนะครับ ที่สำคัญนะ ทะเบียนตอง2เย็ด โคตรเฟี้ยวนะฮะ มาดูกันที่อะไหล่เลยครับท่านผู้ชมครับ เริ่มกันที่ชุดหัวฮะ คันนี้เป็นBrembo Racing หมุดทองครับหรือว่าเรียกว่าลอสซี่ ปั๊มอย่างเดียว 52,000 นะครับ ปั๊มบน 52,000 นะฮะแล้วก็ ฝาเดโทน่า 1,800 สีเขียวนะฮะ ฝาเดโทน่า 1,800 สีเขียว ปั๊มมือหนึ่งนะครับเบิกมา 52,000 นะฮะ สัมผัสเบรกดีมากครับท่านผู้ชมฮะเท่าที่ผมสัมผัสนี่นะ ความรู้สึกจริงๆแล้วอ่ะลอสซี่ส่วนใหญ่จะแข็งแต่ช่างจ้อยไล่ลม ไล่น้ำมันเซ็ตได้ดีมากนะครับ เบรกทำให้รู้สึกว่า smooth นะครับแล้วก็นิ่มอย่างเงี้ยเบรกอยู่แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับตัวไล่ลมฮะเป็นตัวท็อปเลยฮะ Stobby นะฮะไทเทเนียมแท้นะครับตัวนี้สีเขียว นะฮะ20,000 บาทนะครับไล่ลมตัวนี้แหละฮะเขียวๆเนี่ย20,000 บาทนะครับ ลองรวมๆดูนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ประกับ RMX ครับสีเงินนะแท้ นะครับข้องอแท้ RM นะครับไส้เร่งปลอกมือแท้แต่ว่าไส้เร่งตรงนี้มันจะแตกต่างที่ว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันตรงรุ่นกับสีดำ นะครับถ้าเป็นสีเงินแท้ตรงรุ่นเนี่ยปลอกมือแท้จะเป็นเส้นๆยาวๆ ทีๆนึกออกใช่ไหม แต่อันนี้ก็เป็นแท้ของสีดำเบิกมาใส่นะครับ RM แท้เหมือนกันนะฮะ ใส่กันได้นะครับไม่เป็นไรขอให้แท้นะครับ นะฮะสภาพนี้ก็รวมไส้เร่งก็ประมาณ10,000แล้วกันนะครับข้องอแท้เดิมๆนะ10,000 52,000 20,000นะครับฝาเดโทน่าอีก 1,800 10,000 50,000 62,000 70,000 60,000 82,000 8รวมฝาด้วย2,000 พอ 82,000 เป็น 84,000 นะครับ 84,000 บาทชุดบนนะครับเฉพาะอะไรมาดูชุดล่างครับว้าว นะฮะ ชุดล่างครับงานเทพครับชุดนี้ถือว่า full option ครับเพื่อนๆฮะ full option ถามว่าทำไม full option จะบอกทีละจุดเลยนะฮะ ปั๊มเต่าทองนะฮะ monoblock นะครับ 55,000 นะครับ monoblock 55,000 นะครับวาล์วไล่ลม Stobby ไทเทเนียม 20,000 บาทเป็น 75,000 วาล์วไล่ปลดเร็ว Stobby เบอร์ 3 อีก 20,000 บาท 40,000 55,000 95,000 นะครับชุดนี้ตีซะ 5,000 55,000 95,000 100,000ครับผม ชุดนี้ 100,000ครับผม นะฮะ ชุดนี้100,000ครับผมนะฮะประมาณนี้เลยนะฮะไม่รวมค่าแปลงนะครับ นะไม่รวมค่าแปลงค่าน็อตนะน็อตแกนล้องานมือนะครับโช้คทำสีหน้าทวนนะครับเบิกมาทำสีหน้าทวนนะครับสังเกตมันจะเงากว่าเดิมเก็บเยอะกว่าเดิม จาน TK ครับผม นะฮะ จาน TK ติดตัวติดรถ GP นะครับอันนี้แท้ครับขนาด220 มิลนะฮะ สังเกตตัวนี้เป็นตัวท็อปของ TK ครับไม่มีหมุดนะครับ ไม่มีหมุดนะครับตัวนี้นะฮะดูเฉียงแท้นะครับจานเบิกมายังไม่เคยเบรกเลยนะครับเบิกมา 30,000 บาท นะฮะทั้งจ้อยจานเท่าไหร่ 30,000 ป่ะ 30,000 กว่าบาทตี 30,000 พอ ไม่เคยเบรกเบิกมือหนึ่งตัวนี้ตัวท็อป full option นะครับไม่เคยเบรกนะฮะ หมุดซ่อนนะครับตัวนี้ไม่ใช่หมุดธรรมดาถ้าหมุดธรรมดาด้านหน้าก็ 20,000 กว่าแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก TK GP นะครับแท้ๆ 1,000,000%นะครับ 30,000 บาท 130,000ครับไม่รวมค่าแปลง ชุดนี้100,000นะครับชุดนี้ 30,000 ข้างบนเมื่อกี้เราคิดได้เท่าไหร่นะ60,000นะครับประมาณ 60,000 55,000 65,000 50,000 กว่าคิดไม่ถูกแล้วฮะอันนี้ 130,000 อันนี้ 55,000 10,000 65,000 65,000 75,000 80,000 210,000 บาทครับชุดบนชุดล่างนะครับท่านผู้ชมครับรวมวาล์วไล่ลมนะฮะไทเทเนียมประกับฝา แล้วก็หมุดทองลอสซี่นะครับแล้วก็เต่า monoblock นะครับไล่ลมไทเทเนียมสต็อปบี้นะครับจาน TK ตัวไม่มีหมุดนะครับ ชุดนี้ 130,000 กับ 80,000 นะครับ 210,000 บาทนะครับไม่รวมค่าแปลงแผ่นจานแผ่นรองนะครับค่าคาลิปเปอร์ค่าน็อตนะครับล้อโมลาดอโลเวล่า17 17รางน้ำนะครับราคาสีน้ำเงินตอนนี้มือหนึ่งทะลุ 20,000 กว่าผมคิด 20,000 พอนะครับ นะฮะ ผมคิด 20,000 พอ 210,000 เป็น 230,000 แล้วนะครับ 230,000 บาทนะครับยางเป็นMade in Japan ครับ Bridgestone นะฮะ มันจะเขียนว่า Made in Japan เลยนะฮะ ยาง Bridgestone 225 ครับ Made in Japan นะฮะชุบลมเอิร์นะครับ 3,500 นะครับ ยางอีก 1,800 นะครับคิดไปเรื่อยๆนะฮะ แต่เดี๋ยวจะดูตัวอื่นก่อนนะครับมาดูที่ ชุดล่างนะครับแท้งทำสีหน้าทวนนะครับน็อตงานมือทั้งคันนะฮะย้ำว่างานมือนะฮะ งานมือทั้งคันนะครับ ตัวนี้เดโทน่าอีก 2,000 นะครับ นะฮะ 230,000 เป็น 232 232,000 นะครับงานมืออีกน็อตนะฮะ พักเท้าครับเป็นหัวค้อนครับไทอัม 5,000 บาทครับรวมแปลงนะฮะแน่นมากครับ 5,000 บาท นะครับรวมสลักนะ 5,000 บาท232เป็น237นะครับ237ท่อดำแท้นะครับ ท่อดำแท้เบิกมาครับ 4,000 กว่าบาทนะฮะ ทำคอไทเทเนียมใบนี้ผมคิด 5,000 บาทพอนะฮะ237เป็น242นะฮะไทเทเนียมนะครับผมคิดแค่ 5,000 บาทพอ242กับ 5,000 เป็น247นะฮะ เอ้ยรวมไปแล้วนี่หว่า 5,000 242นะครับโช้ค 52,000 ครับ242โช้คอัพแกนดำ Advantage ครับ นะฮะโชว่าแกนดำ Advantage สภาพเบิกมือหนึ่งมาเลยนะครับตัวเก่านะสปริงจะห่างนะครับ โชว่า Advantage นะครับ242 52,000 242เป็น294นะฮะ294,000 บาทนะครับ2 4 2 294,000 294นะฮะมือลิง KTM ครับ 7,000 บาทครับผมมือลิง KTM ครับ ตัวนี้ฮะ 7,000 บาทเขาเรียก KTM นะฮะ 7,000 บาทมันจะมีตรงสือบอกนะฮะ294ตีตั้ง 6,000 พอ294เป็น 300,000 นะครับ 300,000นะฮะ น็อตกึ่งมืออีกนะครับเดี๋ยวตีราคาทีเดียวเลยนะฮะยาง Bridgestone Battlax นะครับ ยาง Bridgestone Battlax นะครับตอนนี้300,000นะยางหน้าหลังครับ 4,600 นะฮะ 4,600 นะครับ 304,600 300,000ตั้งไว้ก่อนนะฮะเริ่มใหม่เป็น 4,600 นะครับ 4,600 โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับรายละเอียดนะฮะ ล้อเลยนะฮะดุมนะฮะดุมเบิกพ่นสีนทวนนะครับ รวมไปถึงตัวนี้ด้วยนะฮะบังโซ่สวิงอาร์มเบิกมาใหม่ทำสีนทวนหมดเลยนะครับ สวิงอาร์มบังโซ่ดุมหน้าดุมหลังนะครับ นะฮะตอนนี้300,000 300,000เท่าไหร่นะ 304,200นะครับ นะครับ 304,200 4,200นะครับ มาดูพวกนี้นะครับงานกลึงมือพวกนี้นะครับ งานกลึงมือนะฮะสเตย์พักเท้าเบิกนะครับ ขาตั้งเบิกนะครับคันเกียร์เบิกนะฮะ น็อตต่างๆนะฮะ ตอนนี้ 304,200นะครับ รวมมาถึงตัวนี้ครับที่ผมบอกว่ามีแค่2ตัวในประเทศไทยก็คือ1ในนั้นคือตัวนี้ และตัวหนึ่งอยู่ที่เขานะครับอยู่ที่เวฟหน้าแหลมตัว10ล้านคันนะฮะแต่1ใน2ก็คือตัวนี้และ2ตัวก็คืออยู่ที่ช่างจ้อย นะฮะ ตัวนี้นะครับกันสะบัดแมกนีเซียม นะฮะแกนดำตัวสั้นนะฮะ แมกนีเซียมแกนดำตัวสั้นนะครับมี2ตัวในประเทศไทยนะครับล่าสุดซื้อกันมา 180,000นะครับ 180,000 บาทนะครับตัวเดียวนี่แหละฮะ 180,000 บาทนี่ตัวสั้นนะครับ แกนดำมี2ตัวในประเทศไทยนะครับ เมื่อกี้ 300,000 บวกกับ 180,000เอ้ย 180,000นะครับก็เป็น 484,200 บาท นะ 484,200 บาทนะครับ รถท่านผู้ชมครับและตรงนี้ฮะน็อตชุดสีเนี่ยเป็นบูททั้งคันนะครับงานมือทั้งคันนะฮะ นะทุกจุดนะครับงานมือหมดเลย นะครับงานมือหมดเลย นะครับแท้งนะครับ นี่ฮะปิดสเตย์ นะครับ ปิดโช้ค แกนล้อนะครับ นะตอนนี้ 482,000 484,200นะครับรถนะฮะเฉพาะรถเปล่าๆทะเบียนตอง2เนี่ยเก็บชุดสีนะครับรวมไปถึงงานแปลงงานน็อตผมให้เลยนะทะเบียนตอง2ผมให้เลย 60,000 บาท นะครับ ชุดสีเบิกนะครับรถเปล่าๆเนี่ยผมให้ 60,000 บาท สี 60,000 บาทพอนะฮะ โหตัวเบิกเกินด้วยเพราะว่าทะเบียนตอง2รถทั้งคันชุดสีเบิกทั้งคันนะครับน็อตงานกึ่งมือเฉพาะน็อตเนี่ยงานกึ่งมือนะครับชุดสีแข้งปิดโช้คปิดสเตย์แกนล้อหางปลาต่างๆเนี่ยก็ต้องมีเกือบ 20,000 แล้วนะครับรถทะเบียนตอง2อีกชุดสีเบิกใหม่ทั้งคันอีกนะฮะผมตีแค่ 60,000 บาทพอนะครับ เมื่อกี้4842 4842บวกอีก 60,000 ก็เป็น 544,200 นะครับ 44,200 ผมคิดแค่นี้นะฮะจริงๆแล้วมันมีค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นอีกนะฮะในซี่ลงซี่ลวดยางในนะครับขาตั้งต่างๆนะฮะ รวมไปถึง งานแปลงนะครับเนี่ยพวกงานตัดขาคาลิปเปอร์นะสร้างแผ่นรองจานต่างๆเนี่ยผมตีแค่60,000 บาทพอนะฮะนี่คือราคาคร่าวๆและท่านดูรถนะครับรายละเอียดของรถ คลิปนี้นะฮะอยากนำเสนอเกี่ยวกับอะไรนะฮะว่าจัดวางยังไงและชื่ออะไรราคากลางอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้คือราคาที่ซื้อขายจริงนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหลายๆคนอาจจะหาว่าโม้บ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมห้ามความคิดใครไม่ได้นะครับเอาเป็นว่า อาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่ว่าอย่ามาด่าว่ากันก็พอแล้ว <laughs> นะอย่ามาด่าว่าขยะสังคมเด็กแว้นอะไรเงี้ยผมขอนะฮะพวกผมไม่ให้ขยะสังคมนะครับผมอาจจะแว้นกันจริงแต่ว่าผมก็มีแนวทางของผมพวกผมนะครับซึ่งมันก็สามารถทำรายได้นะครับให้กับพวกผมดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างผมเองเนี่ยนะฮะทำ YouTube ถ่ายรถผมก็เริ่มจะมีรายได้อย่างช่างที่ประกอบรถหรือว่าคนที่จัดสภาพรถเขาก็มีรายได้ของเขาสามารถเลี้ยงดูครอบครัวเขาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับช่างแต่งรถก็ได้รายได้คนขายอะไรก็ได้รายได้นะครับมันเป็นวงจรนะครับพวกผมทำงานกันสุจริตนะครับสามารถหาเลี้ยงชีพได้หาเลี้ยงครอบครัวได้โดยที่ไม่ได้เบียดเบียนใครนะครับแล้วก็ทำมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับอย่าด่าว่าเป็นเด็กแว้นเด็กขยะสังคมเลยนะครับพวกผมขอแค่นี้ไม่เชื่อไม่ว่ากันนะฮะหาว่าโม้ไม่ว่ากันแต่อย่าว่าเป็นขยะสังคมเลยนะครับพวกผมรักชอบแบบนี้จริงๆนะครับขอบคุณด้วยนะฮะคอมเมนต์กันมาได้นะครับคันนี้นะครับอะไหล่เทพจริงๆนะฮะ 544,200 นะครับ ประมาณนี้นะครับตีถ้า550,000ก็ได้เนาะมันมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะฮะไหนจะค่าทำเครื่องอีกนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นสเต็ป56ชัก3ทำเครื่องหัวฉีดกล่องเก่งนะฮะลิ้นเร่งต่างๆก็ต้องมี 2-3 หมื่นแล้วนะครับตีซะ550,000แล้วกันนะคิดแบบประหยัดเลยนะครับ550,000 บาทนะครับและตัวนี้ท่านผู้ชมครับมีแค่2ตัวในประเทศไทย นะฮะที่กล้าพูดเพราะว่าคนเอาเข้ามาก็คือพี่ภพนะครับเอาเข้ามาแค่2ตัวอาจจะมีตัวสั้นเหมือนกันแต่เป็นแกนทองนะฮะสังเกตดีๆมันจะไม่เหมือนกัน จะเป็นแกนทองนะครับมีอีกนะประมาณ 4-5 ตัวแต่ว่าเป็นตัวเนี่ยนี้แหละต่างกันที่แกนนะครับ นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับรถของจ้อยลาดพร้าวนะครับคันนี้หล่อมากนะครับชอบมาก นะฮะ ในการแต่งรถคุมโทนต่างๆนะครับในการจัดวางอะไร นะฮะความสะอาดของรถนะครับ นะฮะ ผมชอบมากเลยฮะคันนี้ มันหล่อแล้วมันเรียบใช้งานได้จริงทุกอย่างนะครับ นะรถแทบไม่ได้ขี่เลยนะฮะ มีทุกอย่างที่เวฟควรมีนะคันนี้นะฮะ สุดมาก หลายคนสงสัยเวฟอะไรวะคันละครึ่งล้าน550,000นะครับ นะฮะดูยางเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะ <laughs> ดูนะท่านผู้ชมมันยังไม่ได้แกะออกเลยนะ <laughs> นะยางเฉพาะยางก็ 4,000 กว่านะครับหน้าหลังนะฮะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลย นะครับสำหรับรถคันนี้ นะอชล222ครับจ้อยลาดพร้าว Full Option นะครับ แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมรอชมได้เลยครับในคลิปของผมนะฮะก็จะอัปโหลดลงนะครับในช่องของป๊อกบ้านปูน Official นะครับ ให้ดูโดยรวมนะครับ อีกหนึ่งรอบนะฮะ550,000แม่เจ้า ครับ เอาละครับกลับมาที่ป๊อกบ้านปูนนะครับ